รูปแบบการตกแต่งในวันนี้ค่ะ สไตล์ออฟโรดพร้อมกับการคุมโทนดำตัดชมพูมาชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้พี่ที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ฟอร์ดพระประแดง พี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้รูปแบบการตกแต่งสวยๆค่ะหวานๆเท่ๆสไตล์ออฟโรดแบบนี้ค่ะ วันนี้ตกแต่งในรุ่นรถนะคะ Ford Ranger สี่ ประตู XLS ค่ะ รุ่นนี้เป็นขับสองนะคะ Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่าย เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เดี๋ยวพาชมรอบคันค่ะ เริ่มจากด้านบนสุดเลยค่ะ ด้านบนสุดนะคะเป็น rack นะคะ rack หลังคานะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้ และมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลยค่ะ รุ่นนี้มีรีโมทให้ด้วยนะคะ พี่ๆสามารถควบคุมในส่วนของตัวไฟได้จากรีโมทอันนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างไปดูในส่วนของตัวเอ่อของ Hummer ค่ะ ตัว อักษรเขาเป็นสีชมพูด้วยนะคะ พี่ๆเดี๋ยวพาไปดู ด้านบนค่ะ สกู๊ปทรงฟิตนะคะ ใหญ่เต็มฝากระโปรงสไตล์ออฟโรดโดยวันนี้ให้สีสวยๆ แบบนี้ two-tone ค่ะดำเงานะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีชมพูด้านข้าง พร้อมกับเลือกรูปสัญลักษณ์ตรงกลางค่ะ เป็นรูปวัวกระทิงนั่นเองค่ะ อะคริลิกค่ะบนฝากระโปรงคำว่า Ranger ค่ะเนรมิตนะคะทำสีเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะคะ ก็คือสีชมพูนั่นเองตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำค่ะ สวยงามเลย กระจังหน้าค่ะของ King Series ค่ะ ชุดแต่งของเขาก็จะเป็นตัวดำเงาทั้งหมดเลยนะคะ แต่ลูกค้าก็คือเลือกให้สีตัวสอ เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ เป็นสีดำตัดด้วยขอบสีชมพู พร้อมกับติดสติกเกอร์สีชมพูตัดสีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ ไฟ แอล อี ดี สาม จุดนะคะ มีมาให้เลยค่ะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ทั้งซ้ายและขวาตัวนี้มีมาพร้อมกับกระจังรุ่นนี้เลย ไฟหน้าค่ะ มาจากโรงงานเป็น แอล อี ดี Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light ตัวสีแคมแสงสีขาวมาให้เลย และเสริมความโดดเด่นให้ไฟหน้าดูสวยงามมากยิ่งขึ้นติดชิ้นงานเป็นตัวครอบไฟหน้านั่นเอง ด้านหน้าค่ะทำการใส่เป็นตัว กันชนหน้านะคะ กันชนหน้าเหล็กของ Outlander พร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี แล้วแข็งกันกระแทกใต้เครื่องด้วยนะคะ พี่ๆเห็นไหมแข็งยังเป็นสีชมพูเลยนะ แบบนี้เลยค่ะ คุมโทนนะคะ หวานด้วยเท่ด้วยนี่เลยต้องคันนี้ ด้านข้างค่ะ เพิ่มเติมนะคะ เป็นตัวคิ้วล้อสีดำด้านตัดด้วยหมุดสีเงิน ตัวนี้มีหมุดแต่ไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ แต่ติดงานอย่างดีแน่นอนเลย และคันนี้ทำการยกด้านหน้า สอง นิ้วด้านหลัง สอง นิ้วค่ะ แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวปีกนกและลูกหมากค่ะ เปลี่ยนล้อด้วยล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว แม็กพี่ๆสังเกตไหมคะ หน้าดำนะ และตัดด้วย milling สีชมพูทำสีแบบนี้เลยค่ะ วันนี้จับคู่กับยาง เอ็ม ที ซีรีส์ยางจะเป็น สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ พามาดูต่อค่ะสำหรับด้านข้างตัวรถนะคะกันศาสตร์เป็นกันศาสตร์แต่งตรงรุ่นนะคะสี่ชิ้นแบบนี้แล้วก็นี่เลยที่จะพามาดูนะคะ ด้านบนพี่ๆเห็นไหมอักษร Hummer นะคะทำเป็นสีชมพูแบบนี้เลยอ่ามาดูต่อค่ะด้านข้างตัวรถนะคะ เบ้ารองมือเปิดสีดำด้านตัดด้วยอักษร Ranger สีแดงค่ะ สวยด้วยป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือด้วยค่ะ สติกเกอร์สวยๆรอบคันในวันนี้ค่ะ ก็เลือกให้เฉดสีสติกเกอร์นะคะ เลือกสีเป็นสีชมพูนั่นเองตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำเงาค่ะ บันไดข้างค่ะของ ที ดับเบิลยู ไอ ตัวเหล็กเป็นสีดำนะคะ แล้วก็วันนี้ให้สีตรงกลางนะคะ ตรงพื้นเหยียบค่ะ เป็นสีชมพูและรุ่นนี้ค่ะ บันไดเหยียบเขามีไฟส่องสว่างให้แบบนี้ด้วยค่ะ roll bar เหล็กค่ะ ด้านท้ายเปลี่ยนเป็น roll bar เหล็กเออเพิ่มติดเพิ่มนะคะ เป็น roll bar เหล็กของ Outlander รุ่นนี้เป็นทรงปืนค่ะพี่ๆ ทรงปืนตัวนี้เอกลักษณ์จุดเด่นของเขานะคะ นั่นก็คือด้านบนเลยนะคะ ตัวนี้มีไฟถอยเป็น แอล อี ดี และไฟเบรกดวงที่สาม บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมาให้จากโรงงานเพิ่มเติมค่ะ ไฟท้ายสวยๆที่เห็นอยู่ไม่ได้มาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ไฟท้ายเปลี่ยนเป็น Full แอล อี ดี เลยค่ะ แล้วก็เสริมความโดดเด่นให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ติดชิ้นงานเป็นครอบไฟท้ายเพิ่มเติมเข้าไปนั่นเอง แล้วก็ใส่เป็นตัวครอบฝาท้ายค่ะ อันนี้เลือกครอบฝาท้ายเป็นในรูปแบบครอบโลโก้นะคะ แล้วก็ให้สีตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี เป็นสีดำตัดด้วยขอบสีชมพู ในส่วนของตัวกล้องค่ะ ฝังใต้โลโก้กล้องถอยยังใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ Ranger ค่ะ ตัวนี้อะคริลิกก็ให้เฉดสีเป็นสีชมพูเช่นกันค่ะ กันชนท้ายเหล็กของ Outlander ค่ะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้า ปกติเห็นห่วงโอเมก้าเป็นสีแดงเนาะวันนี้ก็ทำสีซะเลยค่ะ เป็นสีชมพูนะคะ ไฟถอย แอล อี ดี เพิ่มเติมบอลล่าค่ะ ทุกจุดสังเกตได้เลยคุมโทนได้แบบลงตัวมากๆเลยนะคะ หวานด้วยเท่ด้วยสไตล์ออฟโรดแบบนี้บอกเลยว่า Mix and Match กันได้อย่างลงตัวเลย พี่ๆท่านใดชอบรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ค่ะ สามารถทักหาเก่งกี้ได้เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งรูปแบบการตกแต่งที่ไม่ควรพลาดเลย แล้วก็ยังไงแล้วค่ะต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีค่ะ ปรึกษาพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ สามารถโทรนะคะ หรือแอดไลน์พูดคุยเพิ่มเติมได้ค่ะ และเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมของ Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ รับชมแล้วอย่าลืมเอ็นดูเก่งกี้ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำคลิปถัดๆไปด้วยสำหรับคลิปนี้เก่งกี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย